หัวเจิงตัวที่สามสบายแพรติ๊กคลินิกรถเก่า
ประเภทแม่พันธุ์มีสองรอบนะครับ ขึ้นมานะครับ
ตัวที่สี่ประดู
ชุดที่สองรุ่นแม่พันธุ์
แรปเตอร์ ตัวที่ห้าปูดำเสกกำแพงแสนตัวที่หกจงเพชรแอลดอนหยองสุดท้าย จันผายเสียต่องวัดน้อยเชิญทำการแสดงได้พระพุทธเจ้าข้ามา เอาตัวเมียเราดูสองชุดนะครับ สองชุดด้วยกัน
รุ่นแม่พันธุ์มีสองชุด
สองเปิดระหว่างชุดแรกก็เบอร์4กับเบอร์7เอาเป็นเบอร์จริงนะครับ
เฮ้ยเป็นไรบ้าง
ระวังระวังตัวนั้นตัวแสนตัวนั้นราคาเป็นแสนแล้วนะโยมครับกำลังลงแล้วนะ
โอ้
แหมพี่โชติบอกว่ากาแฟร้อนดูที่ว่าผมกัดอะไรมามั่ง ใช่ไหม ปากของเลย <laughs> ขอบพระคุณนะฮะนะครับนะ กาแฟนะครับจากคณะกรรมการมามอบให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ยืนได้ยืนได้ยืนได้
เนี่ยท่านผู้ชมครับเราเห็นผู้สูงอายุนะครับคนแก่คนเฒ่ามาจับหางควายยืนอยู่บนเวที ระวัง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 ว้าวดูไอ้หนูอย่าหนูนะไอ้หนู ไอ้หนูดูอายุด้วย
นั่นจะมี200 กว่านะ อายุนั่นไม่ใช่อะไรครับ สี่คนเนี่ยมี200 กว่า
เป็นไง
คือ
ที่สูงถอดรองเท้ากันลึก
นั่นแหละสามคนเนี่ยไม่ 200แล้วนะ
แม่พันธุ์ ชุดที่สอง
สามคนตัวนั้นเนี่ยถ้าคนได้ 200
บอกว่ามีสองชุดนะครับ ชุดแรกก็ตาลเพชรก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้าไปชิง
อายุนะครับ
วันเพชรกับอีกตัวที่ว่าได้รางวัล อันดับหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เราลุ้น รอบชิงว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้น้องขึ้นเป็นไลฟ์แบบ อย่าไปเก็บถังขยะ เดินตรงไปแล้วก็ขวามือตรงลงครัว ลุงโอ้
เดี๋ยว
ลุงไปที่คนที่ท้าต่อยในรถถังเนี่ยนี่เสือเก่า ประกาศกับตักกับตีหน้าเขาไปที่
นี่
โอ้
ใครไม่ได้แทง
ไปให้หนึ่งเฉลิมอาจยืนหัวเราะอยู่นะ
แทงเตะแทงเตะ
ผมชอบลุง footwork มาดู ครับเดินเข้าไปเดินที่เลย ดูมวยเก่าเล่าตำนานกันหน่อย ลุงให้เสียงได้นะลุงให้เสียงได้เติมใกล้ๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ณัฐพงศ์นะครับมาแจกผ้ากำมาให้ด้วยตัวเองเลย ผู้ใหญ่ทำไมไม่สุภาพเลย ผู้ใหญ่ต้องถอดรองเท้านะ แล้ว
แล้วคุณลุงแทงไม่ดูขาคนจับวัวเลยโอ้โหตาย
โอ้โห
โอ้โหพ่อไม่รักลูกเลยแทงโอ้โห
รอบนี้น่าลุ้นหลายตัวนะครับ
หลวงพ่อแทงไม่คิดชีวิตเลย
ตัวหลายตัว
ถึงว่า
สวยๆนะครับ
แทงก็จะฆ่ากันท่า
แม่พันธุ์ ชุดที่2
ถูกให้ดีนะ
ชุดที่2มีทั้งหมด7ตัวนะครับ7
ระวังระวังระวัง ให้ดีนะนับหนึ่งให้ระวังครับ เธอทั้งหลายอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยฮะ ว้าว
เย็บเอาดิ
ขัดเลยนะ
ขัดเป็นประการได้เดี๋ยวกรรมการนับ เดี๋ยวแข่งไว้แข่งไว้เดี๋ยวโดนเจาะยาง
โอ้โหของใครร้านพี่เจ๊เหรอ ร้านพี่เจ๊อยู่ตรงไหนเนี่ย นับสองพี่น้องเพื่อนข้างหลังตั้งท่าให้ดี
โอ้คือแม็กมาแล้ว
พอนับสามขอให้ต้องทุกที่เจ้าข้าไป
ปล่อยถอยมาครับถอยมา ถอยแล้วลงเลยครับลงไปตั้งกายข้างล่างได้นะ
โอ้โหอ้าวถ่ายแล้วเบอร์16ทำท่าอย่างนี้ก็ยุ่งสิครับ
เอาละสิ เอาละสิ
ยกเพชรเอลดอนหอกขึ้นสู่บนเวทีตั้งคอสู้เลยพวกเรา
สวย เบอร์16นี่ก็สวยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับสวยสวยสวย
เอาละสิ
น่าลุ้นนะครับรอบนี้น่าลุ้น
เดี๋ยวดู เอาละเว้ยกำไรในวังเบอร์11นี่ ก่อนเดิมนี่อยู่ในสามัคคีวัวเทียมเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับที่1เป็นวัวที่น่ากลัวมากๆเบอร์16นะ วันนี้ไม่รู้ขึ้นสู่บนเวทีแต่ที่แน่ๆวันนี้ไอ้หนูอย่าหรูหราเบอร์11จะเตะปาก ทีมงานเลยหัวเชิงครับ โอ้โหเห็นวัวตัวนี้นะครับนักเลงวัวสะพายคงจดจำกำไรในวังไว้ได้นะครับแต่เดิมก็เป็นวัวของน้องต้อมบังกะโด นะครับวิ่งมากนะครับปล่อยฝังก็วิ่งสามหู นะครับพอทีมงานที่ทองซื้อเข้ามานะครับก็จึงได้รู้ว่าพวกบังกะโดเราขายมาอีกทีนึง
ใช่
พอปล่อยฝังให้ที่แบบวิ่งถอยยาง
นอนเลย
ดึง
ปล่อยฝังนั่งเลยครับไม่ใช่ของวัวนะเจ้าของนั่งเลยหมดแล้วกูออกมา
ดูครับ ท็อปดูตัวอื่นบ้างสิครับท่านผู้ชมดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ท็อปเดินเลยท็อป
ท็อปเริ่มไม่ค่อยเดินท็อปจะภูมิจะพื้น
แต่ ไปตรงโน้นบ้าง
ตัวแบบน้ำแตกไอ้น้องรัก เห็นใจนะท่านผู้ชมครับลุงอาตาปู่ผู้สูงอายุนะครับหลายๆคนตอนนี้เป็นพันๆท่านหลายพันท่านนะครับเมื่อตอนที่เราไลฟ์สดเมื่อวันที่จัดที่บ้านนะครับโดยน้องต้อมบังกะโดนะครับนะมีคนดูล่าไลฟ์อยู่ถึง 5,000 กว่าคนนะครับพอจบไลฟ์ก็อยู่ประมาณเกือบครึ่งล้านนะครับตอนนี้น่าจะไปแต่ล้านแล้วมั้งหลายคนดูเยอะมาก
แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากอีกสนามหนึ่งนะครับวันที่2
โอ้บ้านพี่บิน
บ้านไอ้ที่วัดโพพระ
ครับบ้านโพพระ
นะครับที่ตำบลโพพระนะครับจัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโพพระแล้วก็ที่นายกสมาคมกีฬาโบราณจังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านกำนันบินปากกอกทีมงานของท่านอสหวานปากกอก นะครับจัดขึ้นนะฮะที่ วัดโพพระนะโพพระในพระนอกนะครับอยู่ข้างๆกัน นะครับที่ตำบลโพพระก็พวกเรานะครับอย่าลืมไปช่วยกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีโอ้โหงานประกวดวัวช่วงนี้ก็ต่อมาหลายงานนะครับ
มีวันที่12พฤศจิกา
ครับ
วัดหนองยายบัว
ที่6 ตุลาไปทุ่งหลวง
เดี๋ยวรอชมผลการตัดสินนะครับว่า รอบนี้ตัวไหนที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
ใช่ไหมจัดใช่ไหม อ๋อร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับและนี่คือ การประกวดวัวพันธุ์ไทยสวยงามที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เตรียมตัวให้ดีครับท่านผู้ชมครับอ๋อแล้วก็หลายคนหลายท่านอาจจะได้เห็นราคาวัวในยุคปัจจุบันวันนี้นะครับราคาเริ่มขยับตัวคือสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มมีการส่งออกนะครับนะ ใครได้มีวัว ขุนวัวบามั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นไปตามกลไกการตลาดวันนี้เราเริ่มส่งออกกันแล้วก็เป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่โชคดีครับท่านผู้ชมครับเราส่วนใหญ่เราเป็นเกษตรกรรากหญ้าเราเลี้ยงวัวฝูงเราเลี้ยงวัวไทยเพราะนั้นไม่ได้ขายด้วยค้าก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ไล่ทุ่งเลี้ยงกินหญ้ากันเรื่อยไปนะครับแต่ถ้าสัตว์เศรษฐกิจชนิดนี้นะครับมันก็ต้องนะครับบังคับขายเหมือนหมูนี่เป็นปัญหานะครับหมูนี่ต้องภายในแค่4 เดือนนะครับ5 เดือนต้องขายนะครับถ้าไม่ขายดึงเวลาไว้นะครับก็จะเป็นปัญหา
มันจะกินเราอย่างเดียว
ครับสามชั้นยาวเป็นศอกครับนะถ้าว่ายังดึงไว้ ตัวนี้ครับกรรมการกำลัง ตัดสินใจลงดาบไม่ถูกว่าจะให้เบอร์ 11นะครับกระแตป่าทีมงานในหัวเชิง อ้าวเฮ้ยอีเบอร์ 14มันยังไงอีหนูกรรมการเขาจะลงแล้วกลับมา
ก็มันคิดตู้
มาคิดดูต้องอาจจะเลิกอยู่แล้ว เบอร์ 14นี่ปูดำเสียเสกกำแพงแสน
เนี่ยคิดตู้
แต่เบอร์ 16ทำท่าอย่างไรไม่รู้นะครับอย่าถดอย่าถอยนะไอ้หนูนะเอ้าอีห่อนี่เบอร์ 11มันขาดถูกไหมนะ ปูดำนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมครับ อ้าว เบอร์ 16สู้ก่อนสิลูก นี่ ตัวเบอร์11นี่กระแตป่าของพี่ในหัวเชิงตัวนี้สติดีนะ เราเห็นมันเหยียบดินมันก็ลำแบบนี้วันนี้มันขึ้นสู่เวทีมันร้องสุดคำมันลำสุดแขน จะซื้อวัวซื้อหมอท่านผู้ชมครับสนามนี้ เป็นสนามพิสูจน์หลักฐานนะ เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับประกาศถึงวันที่1นะครับพี่น้องชาวอาชานะครับ คือผมได้มีโอกาสนะครับใช้ม้าแล้วทำฟาร์มม้าเพื่อได้ถ่ายทำภาพยนตร์ละครนะครับผม มีครูอยู่หนึ่งคนที่ให้ความรักและความเคารพนะครับเป็นอย่างยิ่งครูคนแรกของผมก็คือลุงเตียงวัดใหญ่นครชุมแห่งนี้นะครับเป็นผู้ชายคนแรกที่ส่ง สายบางเหียนให้ผมได้จับแล้วฝึกหัดฝึกสอนผมวันนี้จนได้ดีมีชื่อนะครับเป็นหนึ่งครูที่ผมให้ความรักและเคารพนะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สร้างสัตว์สายพันธุ์ดีนะครับมาเยอะแยะมากมายเอาละครับท่านผู้ชมครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่4ครับกรรมการให้4รางวัลได้แก่หมายเลข13ครับประดู่แรปเตอร์ครับ
13
เบอร์13ขอบคุณเสียป๊อปมันโป่งด้วยนะแบรนด์ แหวนมาให้อาจารย์เทียนนะครับ
4
แล้วก็ แหวนไม่หนึ่งวง
นี่เสียป๊อป
นะ
นะครับขอบคุณไว้ด้วยนะครับเบอร์13นะครับให้ประดู่แรปเตอร์ รางวัลชนะเลิศอันดับที่3ให้แก่หมายเลข16ครับหยกเพชรเอลดอนเดียหอม รางวัลชนะเลิศอันดับที่2ครับ ท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันดิ ว่าระหว่างเบอร์11กับเบอร์14กรรมการเราจะให้ใครอ้าวชิบหายแล้วยืนโจ้หน้ากันอย่างนี้อีหนูมันเหยียบสู้กันเลยเฮ้ย เฮ้ย
นี่ช้างคู่นี่มีแต่ช้างคู่นี่งัวคู่นะครับ
อ้าว ท่านผู้ชมครับถ้าตัดสินตอนเวลานี้ผมว่าอาจจะพลิกก็ได้ ไม่แน่ รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ประจำปีพุทธศักราช2566 ในรอบ final คณะกรรมการรังสรรค์ให้ผู้มีชัยในการประชันประเภทแม่พันธุ์ในเฟสที่2ได้แก่วัวหมายเลข11ครับกระแตป่าที่งานในหัวโชว์ครับแล้วก็ชนะเลิศอันดับที่2ได้แก่หมายเลข 14ครับปูดำกำแพงแสน
ผู้ชนะเลิศเบอร์11นะครับ ที่จริง
ท่านผู้ชมครับมันคิดสู้เอาจนไม้สุดท้ายแต่ก็โชคดีครับ
เป็นรอบ เบอร์จริง ที่เจอน้ำตาลหนึ่งนะครับ
ทิ้งเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหาร